สวัสดี FC นะ วันนี้เรามาเจอกันอีกหนึ่งคลิปหนึ่งงานหนึ่งเคสนะฮะในงานซ่อมดูแลบำรุงรักษาระบบเครื่องยนต์นะคันนี้ปัญหาเรื่อง น้ำดันน้ำหายนะครับ แล้วก็ จอดอยู่ ขับได้ แต่ไม่ปกตินะ พอวิ่งออกสัก 5 โล 10 โลนะดูนะ ความร้อนขึ้นฮีทนะ มีไฟโชว์บนหน้าปัดเลยว่าความร้อนขึ้น ให้จอดรถนะครับ นี่นะที่เจอนะในคันนี้นะ เราสตาร์ททิ้งไว้ประมาณ 15 นาทีนะดูนะ น้ำดันขึ้นมาเลยนะครับ นี่ ท่อล่างนะที่ดันขึ้นมาในท่อล่างนะไม่ใช่ท่อบนนะครับท่อล่างตัวนี้นะ ที่เป็นปัญหาในเฟียสต้าคันนี้นะเดี๋ยวเราจัดการให้นะคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 1.4 นะครับ เดี๋ยวเราจัดให้ เดี๋ยวรอชมนะว่าเปิดฝาสูบออกมาแล้ว หรือว่าเช็คอะไรเจอที่เป็นปัญหาเรามาดูกันกับปัญหานั้นนะในรถคันนี้ว่าจะเจออะไรนะครับ กับเฟียสต้าคันนี้นะครับ เราจะทำการอัดเช็ครั่วก่อนนะ1 บาร์พอแล้ว เกินนั้นจะระเบิด สีเขียว อันนี้เช็ครั่วก่อนนะ ก่อนจะซ่อมนะ มันจะมีจุดชอบรั่วอยู่ตรงเนี้ย หลัง ท่อใบพัด ด้านหลังเครื่องตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวซูมให้เขาดูใกล้ๆนะ เห็นคราบน้ำไหลไหมฮะชัดเจนนะครับผม อันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะ เป็นส่วนหนึ่ง ที่ทำให้ ความร้อนขึ้นหรือน้ำหายนะครับ แต่คันนี้ จะให้ชัวร์คือ ต้องเปิดฝาสูบนะฮะเช็ค นะฮะกับเคสนี้ ปัญหาที่เกิดบ่อยเจอบ่อยใน Ford Fiesta นะครับ เดี๋ยวทำการแก้ไขนะคันนี้เปิดฝาสูบเลยนะ แล้วก็ เปลี่ยนประเก็นใส่หน้าใหม่นะฮะ มาดูกันต่อนะกับ เสื้อสูบและฝาสูบในเฟียสต้าคันนี้นะครับ คันนี้ ความร้อนสะสมนะฮะดูสภาพ คราบน้ำคราบประเก็นนะครับ คราบน้ำที่ติดอยู่กับประเก็นนะมีรั่วออกมานะเห็นไหมครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยที่หนักหนาในเครื่องคันนี้คือ เกลียวน็อตด้านหลัง ถอนหมดเลยนะ5ตัวด้านหลังเนี่ย นี่นะที่ถอนออกมาคือเกลียวมีเนียมติดออกมาด้วยนะฮะ อาการนี้ กับเคสนี้นะฮะ FC บอกให้ประหยัดเราจะประหยัดยังไง ฝังน็อตนี่หลายตังค์อยู่นะครับต้องฝังใหม่ทั้ง10ตัวนะครับผม นะ กับเคสนี้ถ้าจะประหยัดฝังน็อตใหม่นะฮะแล้วก็ ฝาสูบ ส่งลงกลึงนะครับ ใส่หน้าแต่ที่ สำคัญคือต้องวัด เสื้อสูบตัวนี้นะว่าบิดมากบิดน้อยนะหรือไม่บิด ต้องวัดก่อนนะฮะ ถ้าใช้ได้ ก็ทำฝาใหม่จบนะแต่ถ้าไม่ได้นี่ต้องเปลี่ยนเครื่องเลยนะสำหรับคันนี้นะ หนักหนาอยู่นะ คือปล่อยให้ร้อนสะสมนะนี่ แรงดันรั่วออกนะ รอดูอีกทีนะครับผมกับเคสนี้ ว่าจะจบไหมนะครับ นะคันนี้นะ แงะประเก็นออกมาแล้วนะ สาเหตุหลักๆของคันนี้คือขาดการดูแลบำรุงรักษานะเรื่องระบบน้ำนะนี่นะเสื้อสูบก็จะผุเห็นไหมครับ ผุ ที่ร้ายกว่านั้นสูบสี่นี่ตัวปัญหาอีกแล้วนะของทุกรุ่นทุกคันนะรถนะ นี่นะ บิน ผุไปแล้วนะฮะ จบยากนะคันนี้ เอาไม่น่าอยู่แล้วเพราะว่าเสื้อมันผุนะเสื้อสูบมันผุ นี่ เห็นไหมครับ บินไปเลยนะ หนักที่สุดนะสูบสี่ตัวปัญหานะ แนะนำยกเครื่องเปลี่ยนดีกว่านะครับกับเคสนี้นะ ไปต่อนะกับเฟียสต้าคันนี้นะ เครื่องยนต์ 1.4 ที่รับเข้ามา แก้ไขเรื่องความร้อนนะคันนี้เปลี่ยน short block นะเพราะว่า สภาพที่เห็นเลยคือฝาสูบไม่ได้แล้วเสื้อสูบไม่ได้แล้วนะ ไม่ไหวแล้วนะทำต่อไปนี่มีสิทธิ์กลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับ กับคันนี้เราไปหา short block มานะเราจะรื้อ เปลี่ยนประเก็นให้ใหม่เลยนะ เพื่ออนาคต ไม่ต้องกลับมาอีกแล้วก็ตาน้ำนะตาน้ำตรงนี้นะ ตาน้ำตรงนี้นะ ที่เราซื้อเครื่องมาเนี่ย สภาพมัน เป็นสนิมนะ เดี๋ยวตีให้ใหม่นะตีแล้วก็ล้างความสะอาดใหม่ก่อนประกอบนะแล้วก็ดูสายพาน timing หน้าเครื่องให้ด้วยปั๊มน้ำด้วยนะ ก่อนที่จะประกอบ เครื่องเข้าไปนะฮะคันนี้นะครับ เอา เราเปิดฝาสูบออกมาแล้วในเฟียสต้าเนาะ สภาพเครื่อง ถือว่าสวยเลยนะสวยมากเลยนะ ดูแล้วปอกสูบโอเคนะ คราบน้ำเนาะคราบน้ำให้สังเกตคราบน้ำนะหัวลูกสูบเขาเผาไหม้มันเป็นสีอย่างนี้อยู่แล้วนะไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ แต่ดูด้านในนะไม่มีรอยผุนะ ต่างจากของเดิมนะครับ นี่สภาพสวยมาก ก็นี่เดี๋ยวปัดทำความสะอาดใหม่ ใส่ประเก็นเข้าไปนะครับ แจ่มแน่นอนคันนี้นะปัญหาเรื่องความร้อนไม่มีอีกแล้วนะเดี๋ยวเราเปลี่ยนประเก็นให้ใหม่นะครับ ประเก็นต้องมาประเก็นแท้นะครับผม มาดูใน ฝาสูบเนาะ นี่ น้ำมันเครื่องยังสี แจ๋วเลยนะไม่ดำเลยนะน้ำมันเครื่องนะ เห็นอย่างเงี้ยนะคือเครื่องนี้นะ ที่เราจะตี ตาน้ำเนี่ยคือตรงเนี้ย มันโดนน้ำฝนแช่อยู่นะครับ ก็ขับไปในภายภาคหน้าจะเป็นปัญหาตีให้ใหม่เลยนะตัวไม่กี่บาทนะครับ จัดให้จบเลยนะคันนี้ใช้อีกยาวๆนะครับ เดี๋ยวก็รู้นะฮะคันนี้นะจัดการเปลี่ยนเช็ดบล็อกนะแล้วก็ ประกอบข้างในใหม่หมดนะฮะประเก็นฝาสูบเปลี่ยนให้ใหม่วาล์วน้ำเปลี่ยนใหม่นะครับ แล้วก็ เปลี่ยน น้ำมันเครื่องนะฮะ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องแต่น้ำยาหม้อน้ำยังไม่ได้เปลี่ยนเพราะว่าต้องทดสอบก่อนนะครับ กับคันนี้เอ้า ลองสตาร์ทดู อ๋อแบตไม่มี หุยหุยโอ้ย แบตได้อยู่แบตได้อยู่ เฮ้ย โอ้ย เฮ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้วรอหน่อยฮะน้ำมัน กำลังเดินทางมานะครับนี่ ใจร่มๆใจร่มๆนะฮะ เดี๋ยว รันไปสักพักหนึ่งเดี๋ยวก็นิ่งเองนะครับใจร่มๆนะครับ ตอนนี้เหมือนเครื่องยังเดินไม่เต็มสูบ <laughs> เหมือนเครื่องเดินไม่เต็มสูบนะ เครื่องเดินยังไม่เต็มสูบ เดี๋ยวดูแก้ไขให้นะกับ เคสนี้นะมาร์คเมิร์กเราดูหมดแล้วนะครับ ก็ ที่เหลือก็จะมีแค่ พวกสายหัวเทียนอะไรพวกนี้นะครับ นะ อ่ะเดี๋ยวดูแก้ไขให้นะฮะกับเคสนี้นะดูซิว่าจะเจออะไรทำให้เครื่องยนต์เดินไม่เต็มสูบนะ อ๋อสตาร์ทขึ้นมามีไฟโชว์นะเดี๋ยวแป๊บเดียวกดเช็คแป๊บหนึ่งนะครับ เสียบอะไรไม่ครบหรือเปล่า ไม่ใช่ปัญหานะครับ เดี๋ยวเราจัดให้นะ จับโค้ดอ่านโค้ดนะสรุปเจอ Air 4ไม่ได้เสียบนะครับ เสียบไปแล้วนะ Air 4ตรงไหน ตรงนี้นะฮะ map Air 4นะ เอา อีกทีอีกที โอ้ย ชึ่งเลยนะเห็นไหมล่ะครับเห็นไหมล่ะครับ เห็นไหมล่ะครับ มันชัดเจนเลยนะฮะ จบงานจบงานนะโอ้ยเสียงเงียบกริบเลยคันนี้ เสียงไพเราะมากนะครับ เสียงเครื่องนะโอ้ยนิ่งกริบเลย นี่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 นะ ก็เดี๋ยวจะ run ทิ้งไว้ก่อนนะกับเครื่องยนต์คันนี้นะว่า เพิ่งประกอบเข้าไปใหม่นะเรา run ทิ้งไว้สักพักหนึ่งก่อนนะแล้วก็จะประกอบภายนอก ให้เสร็จเลยนะแล้วก็เช็ค น้ำเดือดน้ำดันนะต่างๆมี อะไรรั่วซึมก็จะแก้ไขให้นะกับคันนี้นะครับ ประกอบเสร็จเดี๋ยวออกวิ่งทดสอบกันนะครับกับคันนี้ครับ กับเฟียสต้าคันนี้นะฮะ พัดลม เป็นปัญหาที่ resistor นะฮะ ทำงาน speed เดียวนะครับทำงาน speed เดียว แก้ไขปัญหาโดยการเปลี่ยน resistor พัดลมไปหนึ่งตัวนะต่อไปผมจะวิ่งทดสอบนะครับ เดี๋ยวก่อนเราวิ่งนะฮะจะตั้งเป็นโหมดอุณหภูมิดีกว่านะครับ จะได้รู้ถึงความร้อนคันนี้นะครับ94 94 95อันนี้องศาเปิดที่105นะครับ อ่ะเดี๋ยวออกไปวิ่งยาวๆกันนะครับ สังเกตอุณหภูมิน้ำนะฮะความร้อนบนหน้าปัดนะครับ ถ้า เดือดก็จะอยู่ประมาณ105นะฮะแต่ถ้า105ก็เขาคือปกตินะฮะแต่ก็ยังไม่ถึงนะฮะขณะที่ขับมา คันนี้ หลังจากที่เรารันไว้เนาะความร้อนมันขึ้นนะเดือดบุกบุกบุกเลยนะคือเกี่ยวกับ resistor พัดลมมีปัญหานะครับตัว resistor มีปัญหาทำให้พัดลมไม่ทำงานนะ speed 2นะครับ แล้วก็ ฝาหม้อน้ำก็มีปัญหาด้วยนะคันนี้นะ ต้องดูให้ดีนะก่อนส่งลูกค้านะครับ เป็นปัญหาด้วย ก็ ผมจะวิ่งยาวๆดูนะ ระยะทางหลายสิบโลอ่ะวิ่งดูก่อนนะครับกับเคสนี้นะ ในการเปลี่ยน short box ไปนะครับ เพื่อให้มั่นใจและแน่ใจนะว่าปัญหาจะไม่กลับมาหาเราอีกรอบนึงนะฮะ ก็ไม่ใช่ว่าเราอ่ะต้องดูอย่างเดียวนะหนึ่งคือเจ้าของรถอ่ะ เจ้าของรถต้องคอยสังเกตให้ด้วยนะว่ารถผิดปกติอะไรไหมนะฮะแล้วนำมาแก้ไขนะไม่งั้นนะปล่อยไว้พังนะครับผม พัง นะ ก็อาจจะเป็นปัญหาต่อเนื่องมาทะเลาะกันอีกนะครับ แต่ถ้าส่วนไหน ถ้าเราทำไปแล้วเป็นปัญหา เรายินดีแก้ไขทุกอาการทุกปัญหานะฮะแก้ไขไม่คิดตังค์นะครับอันนี้ชัดเจนนะฮะ แต่ถ้าเป็นปัญหาในตัวของมันเองเราจะไม่รับผิดชอบอะไรใดๆทั้งสิ้นนะ ให้คุยกันไว้ตรงนี้ชัดเจนนะผมจะทะเลาะกับทุกคนก่อนเลย FC ทุกท่านเลยนะว่า ถ้าผมทำไปแล้วเป็นปัญหาตัวนั้นเรารับประกัน 100% เลยทำให้ฟรีไม่คิดตังค์เลยด้วยนะครับ เนี่ยอันนี้พูดชัดเจนนะฮะชิ้นส่วนอะไรที่เราเปลี่ยนไปนะครับ ถ้าเป็นปัญหาเราดูแลหมดนะฮะ ครับผมสำหรับเฟสต้าคันนี้นะเครื่องยนต์ 1.4 นะฮะ ก็คันนี้เราซื้อเครื่องยนต์มานะท่อนตรงนะครับ ก็จัดการเปลี่ยน ประเก็นฝาสูบนะฮะหรือตีตาน้ำใหม่ทำความสะอาดตั้งวาล์วอะไรใหม่หมดเลยนะครับก็ มีเพิ่มเติมก็มีวาล์วน้ำ1ตัวนะฮะเพิ่มวาล์วน้ำ1ตัว ท่อบายพาสน้ำด้านหลังเป็นปัญหานะครับรั่วนะฮะ แล้วก็ resistor speed พัดลมนะครับตัวนี้เป็นปัญหานะฮะ ไม่ทำงาน speed 2นะฮะ ถ้าเราเติมยาแอร์เข้าไปเนี่ยพัดลมจะทำ speed เบานะความร้อนไม่ขึ้นแล้วเวลาเปิดแอร์นะครับ แต่เวลาเมื่อไหร่ที่เราไม่เปิดแอร์นะครับความร้อนขึ้นแน่นอนนะ speed 2ไม่ทำงานนะครับ ก็ตามนั้นนะกับคันนี้มีฝาหม้อน้ำเพิ่มหนึ่งนะฝาหม้อน้ำหนึ่งอันนะก็ เรียบร้อยแล้วผมวิ่งระยะทางไกลๆแล้วนะวิ่งมานานแล้วประมาณ30นาทีได้นะออกมาลอง ก็ความร้อนไม่ขึ้นนะฮะปกตินะฮะ ครับสำหรับคลิปที่เราทำออกไปนะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะก็อย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะทางช่อง YouTube อูแงะเจริญการช่างด้วยนะครับและทางเพจ Facebook นะครับ อูแงะเจริญการช่างนะฮะ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆที่เราทำออกมานะ วันนี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับผม จะจบงบไม่บานปลายที่อูแงะเจริญการช่างนะครับ
1, 2, 3, come on!
Come on, come on.